นั่งสมาธิเห็นแต่ความว่าง ก็เลยคิดว่าตนไม่มีจิตอยู่ในสังขารอีกแล้ว เอ๊ะ ยังไง ต่อไปนี้คือข้อความการสนทนาถามตอบระหว่างสมาชิกและอาจารย์น้องไนซ์ โดยมีแม่นกคอยถ่ายทอดข้อความ สมาชิกถามว่า ขออนุญาตกราบเรียนถามในสิ่งที่ตนเองและแฟนสงสัยครับ คือตอนนี้นั่งสมาธิเห็นแต่ความว่างครับ จึงขอเรียนถามครับ ว่าผู้ที่ไม่มีจิตแล้วยังสามารถเชื่อมจิตกับอาจารย์น้องไนซ์และองค์เพชรได้ไหมครับ ขอบคุณครับ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า สภาวะที่เป็นอยู่ในขณะนี้คือ สภาวะกลวง เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเสมือนกะลาที่ไม่มีเนื้อมะพร้าว หรือคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีแม้ memory ยากที่จะหาซึ่งกุญแจไขสู่ Data สมาชิกถามว่า กราบเรียนถามครับ แล้วต้องทำยังไงต่อครับ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า ถอนจิตกลับออกมาแล้วฝึกใหม่โดยการน้อมจิตพิจารณา ก่อนหน้านี้ฝึกมาในลักษณะเพ่งจิตใช่หรือไม่ สมาชิกแจ้งว่า ก่อนหน้าฝึกแบบดูจิตครับ ฝึกอยู่3 วันแล้วมีอาการนี้ครับ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า นั่นแหละเปลี่ยนซะไหนบอกเราสิ ดูอะไรที่จิต สมาชิก ตอนนี้เลิกดูแล้วครับ มันหาไม่เจอครับ ช่วง3 วันที่ดูคือจิตตัวในอะครับ ตอนนี้ฝึกนั่งดูลมหายใจอย่างเดียวครับ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า จงฟังเรานะ จิตน่ะไม่มีสิ่งใดให้ดูหรอก สิ่งที่ต้องดูคือสภาวะที่เข้ามาปรุงแต่งจิตต่างหาก ให้น้อมจิตพิจารณาให้รู้เท่าทันสัญญา สิ่งปรุงแต่ง เมื่อเรารู้ไม่เท่าทัน จะโดน memory บันทึกไว้ในสมอง เมื่อรู้ไม่เท่าทัน memory นั่นแหละจะย้อนกลับมาพันธนาการจิต เราจึงสอนให้แยกจิตออกจาก memory สมองนั่นเอง ทันไหม สมาชิก ทันครับ ช่วงที่ดูจิตใน จะเห็นนิ่งๆเฉยๆครับ ไม่ได้สนใจในสภาวะที่เข้ามาปรุง มันเกิดแล้วก็ดับอยู่ไกลๆครับ ผมเฝ้าดูแต่ memory ไม่ให้ Data มันเข้ามาครับ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า วิธีแยกจากขันธ์ห้านั่นคือแยกจิตออกจาก memory หลักการมีเพียงแค่นี้แต่ไม่ง่าย เราจึงสอนให้น้อมจิตพิจารณาเพื่อให้เกิดซึ่งปัญญา และปัญญานี่แหละจะเป็นกุญแจปลดล็อกเราออกจาก memory เมื่อหลุดออกจาก memory ก็จะไปเก็บสะสมไว้ที่เราเคยบอกเรื่องลูกแก้วไง เมื่อสะสมไว้ซึ่งปัญญาจนมากพอก็จะเป็นกุญแจไขเข้าสู่ Data สมาชิกถามว่าให้รู้เท่าทันสิ่งปรุงแต่งที่จะเข้ามาใน memory ไม่เก็บ Data ใหม่ เมื่อมีปัญญามากพอก็จะไปทำลาย Data เก่าใน memory ใช่ไหมครับ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า กลับไปไล่อ่านที่เราตอบใหม่ ท่านยังไม่เข้าใจ อ่านใหม่อีกครั้ง แล้วจึงตอบซึ่งคำถามที่เราถามใหม่ อาจารย์น้องไนซ์ตอบอธิบายไว้ว่า ฟังเรานะ จิตน่ะไม่มีสิ่งใดให้ดูหรอก สิ่งที่ต้องดูคือสภาวะที่เข้ามาปรุงแต่งจิตต่างหาก ให้น้อมจิตพิจารณาให้รู้เท่าทัน สัญญาสิ่งปรุงแต่งเมื่อเรารู้ไม่เท่าทัน จะโดน memory บันทึกไว้ในสมอง เมื่อเรารู้ไม่เท่าทัน memory นั่นแหละจะย้อนกลับมาพันธนาการจิต เราจึงสอนให้แยกจิตออกจาก memory สมองนั่นเอง วิธีแยกจากขันธ์ห้า นั่นคือ แยกจิตออกจาก memory หลักการมีเพียงแค่นี้ แต่ไม่ง่าย เราจึงสอนให้น้อมจิตพิจารณา เพื่อให้เกิดซึ่งปัญญา และปัญญานี่แหละจะเป็นกุญแจปลดล็อกเราออกจาก memory เมื่อหลุดออกจาก memory จะเก็บสะสมไว้ ที่เราบอกว่าลูกแก้วไง เมื่อสะสมซึ่งปัญญามากพอ จะเป็นซึ่งกุญแจไขเข้าสู่ Data